หินขัดผิวไม่ละลายน้ำไม่แตกง่ายไม่บาดผิวขัดขี้ไคลระเบิดขี้ไคลดีมากขัดส้นเท้าที่แตกแตกดีมากสินค้าเป็นก้อนหินขัดขี้ไคลซึ่งทำมาจากดินทรายนำมาปั้นเป็นก้อนและเผาให้รูปทรงเป็นหิน มาจากเชียงตุงประเทศพม่าสินค้าทุกชิ้นปั้นด้วยมือนะคะอาจจะมีก้อนเล็กก้อนใหญ่รูปทรงไม่เหมือนกันค่ะเน้นที่เนื้อผิวขัดค่ะหินจะหยาบหยาบหยาบแต่ขัดดีมากมากมากครั้งแรกที่ใช้ให้แช่หินในน้ำก่อนได้ แล้วค่อยนำมาขัดกับผิวเราค่ะหินไม่ละลายน้ำใช้ได้นานหลายปีถ้าไม่ทำร่วงแตกอาบน้ำด้วยสบู่ชำระล้างคราบเหงื่อไคลคราบมันตามตัวจากการทาโลชั่นระหว่างวันออกก่อนเช็ดตัวหมาดหมาดนำหินมาขัดขี้ไคลหลุด ระเบิดดีมากมากหากสั่งชุดสบู่ขัดขี้ไคลไปด้วยใช้สบู่สีเขียวสูตรสครับฟอกตามตัวให้ทั่วโดยฟอกที่มือให้เกิดฟองแล้วลูบไล้ทั่วตัวนานสัก 2-3 นาทีแล้วล้างออกใช้สบู่สีเหลืองสูตรบำรุงผิวใส ฟอกทั่วตัวนาน 2-3 นาทีแล้วล้างออกเช็ดตัวหมาดนิดๆแต่ไม่ต้องแห้งใช้หินขัดผิวขัดขี้ไคลออกได้เลยค่ะขัดเบาขัดเบาไม่ต้องออกแรงมากขี้ไคลจะหลุดดีมากเป็นการผลัดเซลล์ผิวกำจัดสิ่งสกปรกคราบเหงื่อไคล สามารถใช้หินขัดได้ตั้งแต่ขั้นตอนการฟอกล้างฟองสบู่สีเขียวค่ะหรือหลังล้างฟองสบู่สีเหลืองดอกจันดอกจันปรับใช้ได้เลยนะคะอย่าลืมทาครีมบำรุงนะคะผิวขาว 100% ค่ะแรกแรกแรกที่ใช้แนะนำให้ถูสบู่ให้เกิด ฟองบนฝ่ามือและเอาฟองลูบให้ทั่วตัวค่ะอย่าขัดสีเขียวแรงเพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวทำให้แสบและคันยุบยิบและทำให้เกิดแผลได้